สวัสดีครับผม ผัดเผ็ดหนูครับมื้อนี้ เนี่ย น้องเอาหนูมาให้ครับ ทีมงานเอาหนูมาให้ สี่ตัว แก้วแก้วเลย มันจะผัดเผ็ดครับ เครื่อง เอามาเรียบร้อยครับเนี่ยข่าตะไคร้ใบมะกรูด เดี๋ยวเขาตำเครื่อง เผ็ดๆเลย ลุย นี่ครับ หนูครับสับเรียบร้อยครับแล้วก็เครื่องเอาพริกแกง สูตรเด็ดกระเทียมแล้วก็กะเพราครับ ทีเด็ดเฮาทีเด็ดเฮา เดี๋ยวลงหม้อเลยลงหม้อเลย จวดครับ มาครับปรุงบัน ผัดเผ็ดหนู นี่ ปักแล้ว ดูเครื่องครับ อ๋อ พริกแกงใบกะเพรา กระเทียมพริกซอย ในการ เริ่ม จวดกันตำจอก ทะลง <laughs> มาลงมา โอ้กระทะล้างหมดเนี่ย ล้างก็ตามครับแซ่บครับใส่น้ำมันครับ รอให้น้ำมันมันร้อนกัน นี่ครับเครื่อง บอกเลยว่าตำเองครับ หอมน้ำมันเริ่มร้อนแล้วครับใส่นี้ลงไปเลย ใส่พริกแกง ใส่เลยครับ ผัดให้มันหอมก่อนกระเทียมนี่ไม่ต้องตำกระเทียมไม่ต้องตำทุบอีกที ต้องตำมันครับ ส่วนพริกพริกตัวนี้เราเอาใส่ทีหลัง ผัด ให้มันหอมกัน คนนอนนาครับต้องใช้เตาฟืน บัม เครื่องน้อยพวก หนูเยอะครับ เริ่มปรุงรสเลยนะครับ ใส่น้ำมันหอย นี่ละซีอิ๊วขาว ผงนัว ขออภัยคนที่บอกเคยกิน ใส่หลายแซ่บหลายครับว่า น้ำตาลครับ อันนี้แหละเครื่องปรุงต้องเอาอะไร พริกแดง ลงไป เพิ่มสีสัน แล้วก็เผาลงไปเลย ปึ้ง เอา หัวแห้งนะครับผัดแห้ง ให้มันยุบก็พอ ร้อย ดูใกล้ๆอืม ไปเอาไป กิน นี่กะเพราเป็นงาเลย
โอ้งามเลย
ไป ผัดเผ็ดหนู นี่นะครับบ้านเฮาเอาอย่างไร เฮ็ดในอยู่ในกินกินไปฮะล่ะ นี่ ผัดเผ็ดหนู กับน้องครับ ขาดบ่ได้คือ นี่เลย บักสองซาว มาดู
จัด
นี่ อือหือ คักอยู่เลยครับ โอเคครับ คลิปหน้า ดูกันใหม่ครับ จะทำอะไรให้กิน บ๊ายบาย